เวลานี้มานั่งถกเถียงกัน ว่าค่าเงินบาทแข็งหรือค่าเงินบาทอ่อนดี พี่น้องทั้งหลายรู้ไว้ด้วยนะครับ สิ่งที่นายกอิงพูดออกมาเนี่ย มันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ของ โทนี่วูดซัมเขา หลายคนบอกงง มีอาจารย์หลายคนฟังแล้วโหแทบเป็นลมบอกว่า ถ้าค่าเงินบาท มันแข็งเนี่ย จะเป็นผลดีกับการส่งออก เป็นผลดีกับการท่องเที่ยว เขาหัวเราะกันงอหายบางคนเป็นลมเลยครับ บอกเรามีนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ได้ยังไง หลายคนบอกบุญรวีมึงมองในแง่ดีบ้างสิเขาก็มีแง่ดีเยอะแยะ เขาแจกตั้งเมื่อวานซื้อนะคนละหมื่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 น พี่น้องประชาชนชัยโยโหหิ้วชัยโยโหหิ้วผมไปพูดเรื่องค่าเงินบาทเขาไล่ผมเลยเขาบอกไม่ฟังกูไม่ฟังกูจะเอาเงินหมื่น พี่น้องทั้งหลายครับ นี่คือตรรกะ ของประชาชนในบ้านเมืองนี้บางส่วน เอาอย่างนี้ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ เรามาดูของจริงกัน ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจ แนวโน้มเศรษฐกิจของไทยเนี่ย จาก การวิเคราะห์ของสภาพัฒน์ GDP ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ย ขยายตัวแค่ร้อยละ 2.3 ยังอยู่ในศักยภาพต่ำ จากเป้าหมายที่รัฐบาลชุดที่แล้วตั้งเอาไว้ว่าเศรษฐกิจสมัยเศรษฐาเนี่ยจะต้องโตประมาณ 5% ในปี 2567 68 69 70 ในขณะที่เพื่อนบ้านเป็นไงในขณะที่เพื่อนบ้านโอ้โหแม่งไปไกลกว่าเราลิบลับ ไปไกลกว่าเราลิบลับครับ แนวโน้มเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะต้องดีจากการส่งออกนี่จะต้องเพิ่มขึ้นร้อยละ 11 12 เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้าน รายได้จากการท่องเที่ยวมันจะต้องเพิ่มขึ้น 4% 5% การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเนี่ย มันก็ต้องเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าค่าเงินบาทมันแข็งเนี่ย เราส่งสินค้า ออกไปเนี่ยเราจะได้เงินน้อย เราเคยได้เอาสมมุติว่าสินค้าชิ้นหนึ่ง ราคา1เหรียญ แต่ก่อนนี่1เหรียญเนี่ยเราส่งไปเราได้มา37บาท แต่วันนี้ค่าเงินบาท มันแข็งตัว เราส่งไอ้สินค้าตัวเนี้ยเราเคยได้37บาท วันนี้เราได้32บาท นี่แปลว่าการส่งออกมันดีหรือยังไง ท่านนายกบอกการส่งออกมันดีขึ้น ผมไม่ทราบใช้หลักเศรษฐศาสตร์อะไร มานั่งคิดก็โอ้นั่นก็คือหลักเศรษฐศาสตร์ของโทนี่วูดซัมกระมัง เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ของโทนี่วูดซัม นะแล้วเธอก็ลอยหน้าลอยตาพูด พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมสิครับ นะท่านเชื่อผู้นำมาชาติพ้นภัย พ้นภัยครับ พ้นภัยแบบไหน พ้นภัยอยู่ข้างบนไม่ได้ต้องเข้าไปอยู่ในหลุมไง ท่านจำได้ไหมตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆเนี่ย คนที่ประกาศเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เขาชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร อุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเลยนะ ทีนี้เมื่อเรามีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอย่างเนี้ย ผมอยากให้ท่านหลับตานึกวาดภาพว่า บ้านเมืองมันจะไปยังไง มันจะไปรอดหรือมันจะไปไม่รอด เมื่อหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ได้ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ตอนที่ค่าเงินบาท มันอ่อนตัวกับค่าเงินบาทแข็งตัว และ ตอนที่เฟด ลด ดอกเบี้ยลงเนี่ย นักข่าวไปเอาไมค์ไปจ่อปากถาม นายกรัฐมนตรีใบ้แดกครับถามทำไมไม่รู้จักคำว่าเฟด ไม่รู้จักคำว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือลงดอกเบี้ย ผมก็บอกว่า เฟดเนี่ยพี่น้องทั้งหลายอาจจะไม่รู้จักเหมือนกับนายกอิงไม่รู้จัก เฟดคือ ธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางมันมีหลายประเทศเมื่อธนาคารกลางเนี่ยเขาประกาศลดดอกเบี้ยแล้วไทยว่าไง ตอบไม่ถูกเขาบอกต้องถามรัฐมนตรีคลังคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณอย่าลืมตัวนี้ เมื่อคุณอาจหาญมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ คุณต้องเชิดหน้าพูดเรื่องเศรษฐกิจให้ได้ ผมถามว่าคุณเข้าใจไหม เข้าใจคำว่า demand supply ไหม เข้าใจคำว่าเฟดไหม และเข้าใจคำว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าเงินบาทแข็งไหม ค่าเงินบาทแข็งเนี่ย มันทำให้การส่งออกเนี่ย มีปัญหาเพราะได้เงินมาน้อย แต่ถ้าค่าเงินบาทแข็งเนี่ย ถ้าเราส่งออกไปเนี่ย เราได้เงินมาน้อย เราได้เงินมาน้อยอย่าสับสนนะอย่าสับสน บางทีผมก็สับสนแต่ผมไม่สับสน ไม่สับสนแต่ถ้าค่าเงินบาทมันอ่อน ค่าเงินบาทมันอ่อน มันก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรไงอย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะ ของหนึ่งชิ้น เราส่งออกไป1เหรียญราคา37บาทคือ1ดอลลาร์ต่อ37บาท เราส่งออกไปเราได้เงินตั้ง37บาท แต่ไอ้ของชิ้นเดียวกันเนี่ย เราส่งออกไปถ้าค่าเงินบาทมันแข็ง มันแข็งโป๊กเลยไม่ใช่37บาทต่อ1เหรียญแล้วมันแค่32 33บาท โอ้โหมันหายไปตั้ง5บาท ฉะนั้นเขาถึงพยายามจะเข้าไปควบคุมแบงก์ชาติไง แล้วใช้คนคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องเขาไปเป็นประธานแบงก์ชาติเพราะเขาเคยติดใจเรื่องนี้มาแล้วในการลดค่าเงินบาท ใครมีเงินเยอะ ระยะนี้ใครมีเงินเยอะคุณไปคว้านซื้อไว้เลย บาทละไอ้เหรียญละ32บาทแล้วอีกสักพักมันขึ้น37คุณก็ได้กำไรเหรียญละ5บาท นี่คือกำไรล้วนๆครับ แต่มันกระทบถึงภาพรวมของประเทศ กระทบถึงความเป็นไปในการส่งออกเพราะประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกสินค้าเกษตรเราส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม แต่ก่อนเนี่ยเราได้เหรียญละ37เวลานี้มันลงมา33 32ถามว่ามันดียังไงมันไม่ดีหรอกครับมันขาดมันแย่มันทำให้เงินเข้าประเทศน้อยลงแต่สิ่งที่เราต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนั่นก็คือการสั่งสินค้าจากต่างประเทศ ถ้าเราสั่งสินค้าสั่งของจำเป็นเช่นยูกยาเครื่องเวชภัณฑ์ต่างๆอันนี้แหละครับ เราเคยซื้อเครื่องเวชภัณฑ์ซื้อยาซื้ออะไรต่างๆเหรียญละ37 บาทแต่วันนี้เหรียญละ32เห็นไหม เราซื้อของถูกขึ้น นี่คือแปลความง่ายๆเป็นเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ ไม่ต้องไปแปลอะไรแล้วคนจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้คำว่าเงินบาทแข็งเงินบาทอ่อนไม่รู้คำว่า demand supply ไม่รู้จักคำว่าเฟด นะธนาคารกลางก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ผมไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดไทยยังไงให้ใครฟังแล้ว นะเดี๋ยวจะไปเรียนภาษาพม่าพูดภาษาพม่าดีกว่ามั้ง นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่เรามีนายกรัฐมนตรีฝึกหัด แล้วมันจะพาบ้านเมืองไปยังไง มันจะพาบ้านเมืองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เห็นแสงสว่างในชีวิตครอบครัวยังไง นะวันนี้พี่น้องประชาชนชื่นชมยินดีโอ้ได้แล้ว 10,000 บาทได้แล้ว 10,000 บาทเขาให้แล้วโอ้โหรัฐบาลชุดนี้สมองดีไอเดียดีความคิดดีความอ่านดีนโยบายดีอ้าวชื่นชมเข้าไปยกยอเข้าไป แต่รู้ไหมว่าไอ้เงิน 10,000 น่ะที่เขาไปแจกเงินผมด้วยนะแต่ผมไม่เอาเงินทุกคน แต่ผมต้องมาใช้หนี้แทน นะแต่เขาอาจจะได้คะแนนเสียงเพราะประชาชนคิดว่าเขาทำความดี การจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันจะต้องเข้าใจไม่ใช่หญ้าแพรกเป็นหญ้าแฝก ไม่ใช่จังหวัด สงขลาหรือว่าไม่ใช่จังหวัดหาดใหญ่ มันเป็นอำเภอหาดใหญ่ ไปดู งาน ที่อำเภอ อะไรอำเภอขนอมเสร็จแล้วก็บอกโอ้ยวันนี้ดิฉันดีใจค่ะที่มาอำเภอขนอมค่ะเนี่ยมันมีบทเรียนมาแล้วจาก อาตัวเองที่ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้มาถึงตัวเองที่ขายขี้เถ้อขายขี้หน้าห้าเบี้ยให้ประชาชนเขารู้ว่านี่คือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้วหาญกล้ามาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจมาหาญกล้ามาเป็นผู้นำซะด้วย นะ หาญกล้ามาเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ผมเห็นต้องเอาปี๊บคลุมหัวเรามั้งงานนี้ เอาปี๊บคลุมหัวผมอายต่างชาติอายต่างบ้านต่างเมืองที่มีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่มีความคิดความอ่านอย่างนี้พูดไทยคำอังกฤษคำบ้างแสดงความขี้เทอแสดงความอะไรต่ออะไรเยอะแยะโอ้โหผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนนะจะต้องเอาปี๊บมาครอบหัวหรือเปล่านี่คือการแสดงความคิดเห็นให้ประชาชนเห็นวันนี้ไม่ใช่ออกมาแซะหรืออะไรแต่ออกมาเล่าความให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง ข้อเท็จจริงของนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยที่แสดงความขี้เท่อออกมา